พฤติกรรมของลูกกระรอกขนาดเล็ก กระรอกเด็ก หรือกระรอกอายุ 2 เดือน เป็นวัยที่กำลังซน จากการที่เป็นสัตว์ฟันแทะ ลูกกระรอกจะนั่งแทะเมล็ดธัญพืช เช่น เมล็ดทานตะวัน ได้นานเป็นชั่วโมง การเลี้ยงลูกกระรอกในวัยนี้ ผู้เลี้ยงอาจต้องให้ผลไม้แข็งขึ้นมาอีกนิด เช่น ฝรั่ง เพื่อให้กระรอกได้แทะ เป็นการลับฟันตามธรรมชาติ กระรอกในวัย 3 เดือน เป็นวัยอยากรู้อยากเห็นและซนมากขึ้น การเลี้ยงกระรอกในวัยนี้ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะความซนและความอยากรู้อยากเห็นทำให้กระรอกไม่อยู่นิ่ง หากเราปล่อยออกจากกรง อาจหนีหายแล้วไม่กลับมาอีก ซึ่งเป็นอันตรายมาก เพราะกระรอกที่นำมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ อาจจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไร พูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ